สามชา
ไม่เพราะว่า
หลับตาสิ
ถ้า
บอกว่าเขาบอกว่า
ที่รัก
เพราะว่าถ้าสองสามพันน่ะ
feel ทันตกรรม feel ทันตกรรม
ปี แล้วคุณตกต่ำกว่านี้นิดนึงค่ะหมอมองไม่เห็นนะลูก
จะยกรอไหมคะไม่ยก
หรือว่าดี ไหนยิ้มค่ะยิ้มอ่ะปิดค่ะ
อันนี้หัตถการแล้ว
ถ้าสองสามพันถือว่า
เต้
ราคาแบบ
แก้วอยากอยู่เหรอ
อ่ะดีนะ
แก้ว แม่อยากแม่ก็รักพ่อเหรอลูก พี่จับแม่เร็วเดี๋ยวมันหล่น ไอ้ใหญ่ก็อยากเหรอลูก อ้าว
โอ้ยมันตก
ลูกเยอะมาก เป็นไง โอ๊ย
โอ้ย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 
คุณพ่อลูกสาม
เดี๋ยวตกแม่อย่า แก้ว
โอ้ยหนักมาก
วี
อาจจะกินโดนัทอ่ะ พี่ทำดีๆนั่งดีๆโป๊หมดแล้ว โอ๊ย
ทุกคนครับเราขายของแบบนี้ได้ไหม
เออเนี่ย
วันนี้เรามีสินค้ามากมายครับ
นอนเลย
ต้องการจะเลือกซื้ออะไรดูในตะกร้าแล้วกันนะ
แล้วเผลอๆเราหลับไปด้วยเลย
อ๋อดู
ให้เขากดเอง
ถ้าใครต้องการเลือกซื้ออะไรดูในตะกร้านะครับดูในตะกร้านะครับ
ดีไหมผม เนี่ยอย่างนี้ดีเนาะหนูนั่งเลยหนูปวดขา
อุ้ยขอโทษ
ยายทำไมน่ารักแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขากดซื้อเอง
เมื่อวานหมาไปตรวจสรุปโอ้โหหลายโรคมาก
แถมด้วย
โรคแถมเยอะมากแบบ
ถึงทุกตัว
พออะ หัวใจรั่วสี่ห้องหัวใจรั่วสองห้อง ไม่มันเป็นสายพันธุ์มันอยู่แล้ว
เราเราที่ที่อยู่ตรงนั้นนะ
แล้วที่ก็มีบางตัวเป็นรถตรงนี้ขาเดินไม่ได้เป็นสะโพกแบบ เป็นจริงๆเป็นตั้งแต่เกิดแต่มันอายุเริ่มเยอะมันก็เลยเดินไม่ได้ตอนนี้เดินลากขาอยู่
อุ้ย
ไปถึงตัวไหน
ท้อมาก มีตรงนี้ตัวหนึ่งใส่คอกไว้ก่อนเอามารักษา
แก้วแก้วแก้ว
เมื่อวานแป๊บเดียวหมดประมาณเกือบสามหมื่น
โอ้ my god
แก้วทำเหมือนตัวเองตัวเล็กอ่ะ
จริงวะเนี่ย ตอบ
ไม่ของพี่บุ๋มมันนั้นน่ะ
โอ้โห
โอ้หนู
ดูนี่สิ
อะไรอ่ะ
ใช่
ที่เราซื้อกันวันนั้น
พี่ปู
ไม่ยอมของถูกมาก หายละ
พี่ปูเสื้อ
มีลูกสาม
เสื้อนอนผมยังไม่มาเลย ที่กดไปวันนั้น ใช่
คุณแม่มีอะไรให้ดู
จำได้ไหม
จำได้พี่ปู
ไม่ได้เลย
ตายละ เพราะว่าพี่ปูไม่มีอยู่ที่บ้านเลย หรือว่ามันยกเลิกแล้ว
พี่เก่ง
อ่า
ติดอะไรไหมคะ
เดี๋ยวไปดูใน
อยากติดอะไรไหมคะ
ไม่รู้ติดอะไร ฉันตอนนี้
ที่เต็มแล้วพี่ติดเต็มแล้ว
เอามาอันหนึ่งติดพัดลม
โทษไนท์แบร์นอนสบายไปปะอืมติด เป็ดจะอยู่กับเราทุกที่ในบ้านหลังนี้
พัดลมกลมเหมือนกัน
ติดอะไรอีก เรามีเยอะมากเราสามารถติดได้ทุกที่ติดหลังคอม
คอม อ่าอันหนึ่งติดคอม
ติดคอม
เดี๋ยวปูเออพี่ปูก็ยังว่าอยู่ว่ามัน
เพราะเป็ดน่ารักมาก
คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูใน ในตอนที่ซื้อก่อน
ติดโทรศัพท์พี่พีทพี่พีท
ไปแล้วว่า
ติดยัง แล้วของเขาดีอยู่แล้วอะแม่เอาไปเป็ดไปติดตรงไหนอะคือเคสเขาดีอยู่แล้ว พูดก็พูด เคสเรายังไม่กล้าเอามาติดเลยแล้วก็จะไปติดเคสเขาได้ยังไง เดี๋ยวเราจะติดที่อันนี้ ได้ปะ เป็ดอยู่กับเราทุกที่ น่ารักมากเรารักลูกเกิน เกินงาม อุ้ย หนูมีของเล่น ไม่รู้มันเอาเข้าเข้าแบบหลอกๆเนาะเข้าแบบไม่ค่อยเห็นได้ไหมเรามาแกะเนี่ย พี่เก่งเราถ่ายคลิปไม่ได้ไหมเดี๋ยวเราค่อยมาตัดเอา เนี่ย เขาบอกว่าสีพิเศษพี่พินไหนคือสีพิเศษหรือมันเป็นสิบสิบ อ๋อมีโอกาสได้ทั้งสองสี
ใช่ค่ะเป็น
มาแกะน้องกัน พี่พีว่าสีอะไร หนูอยากได้สีนี้หนูไม่ได้อยากได้สีนี้อันนี้เหรอ น้องน่าจะอยากได้สีฟ้า ตันตันเธอว่าสีอะไรระหว่างส้มกับฟ้า เธอว่าสีอะไร พี่ช่วยหน่อยสิ ส้ม ฟ้าส้ม
อ่ะถึง
หรือส้มสวย สีไหนสวยอะ
ใกล้ละเออเดี๋ยวเขาทำให้ ต้องให้อากาศมันเข้าไปปากมันก่อนมันจะได้โอเค
หนึ่งสอง
ส้มเหรอ
ส้ม
อุ้ย
เราดีใจอะไรอ่ะ
โอ้ตัวนี้น่ารัก
น่ารักก็ได้
มันคือตัว
ซิโม
ซีโมโม่
ไม่ใช่บูนะคะ
ซีนะคะนี่ปิดตาไว้เดี๋ยว โอ๊ยแต่นี่มันไม่ใช่ของป๊อปนะ เพราะว่ามันเป็นแบบของงาน อ๋อไม่ใช่ก็แย่ละ ว้า อุ้ยสีฟ้าต้องน่ารักแน่เลยน้องอยากได้สีอะไรอ่ะน้องต้องอยากได้สีฟ้าแน่เลย
น้องอยากได้สีนี้แหละ
เอาดีๆ
จริง
พี่พีดูก่อนน้องอยากได้สีอะไรอันไหนมันคือมันได้สิบสิบเท่ากัน
สีนี้ เนี่ย
หนูเป็นตัวธรรมดาค่ะตัวริมตัว special เขาคืออีกอันหนึ่งเนาะหนึ่งในสิบ
นี่ไงหนึ่งในสิบ
สีฟ้าคือสีฟ้าคือสี
special
special อ๋อไม่ได้ ช็อตขายต่อค่ะ ซื้อไหม
อุ้ยเราไม่มีแล้วนะ
แต่หนูมีอีกตัวหนึ่ง โคตรจึงโคตรทึ่งโคตรอึ้งโคตร โคตรอภินิหารความน่ารักเอาสุดๆอันนี้คือชนะเลิศ เลิศล่าล่านี้ไม่มีใครเทียบ
อันนี้เหรอ
อันนั้นอันด้วยก็ได้
อันนี้ก็น่ารัก
โคตรน่ารักน่ารักไม่ไหว ดูไหม
ดู
อยากดูขอใจให้หนูหน่อยแม่ ตอนแรกหนูจะได้ราคาดีใช่ป่ะสามหมื่นกว่าบาท ทำไปทำมาไม่ได้แล้วราคาสามหมื่นกว่าบาท ได้มาเลยค่ะสี่ นิดนิดสี่เท่าไหร่วะพี่เก่งสี่นิดนิดเนาะ
สี่สี่นี้แต่พออีกวันหนึ่งขึ้นไปสี่ครึ่งเลย
ใช่บอกเราอีกคนนึงไอ้งานหนึ่งคนจริงขายต่ออีกเจ็ดหมื่น
สี่ครึ่งไปเลย
ถ้าหนูไม่ซื้อของเล่นหนูจะรวยปะ พี่ไม่รักบุ๋มอ่ะพี่ไม่สนับสนุนบุ๋มเลยอ่ะพี่เก่ง
เก่ง support นะคุณพีท
พี่เก่งนี่พี่ไม่สนับสนุนบุ๋มอ่ะ
เอาค่ะ แต่น่ารัก
วันนี้ อ๋อ รู้แล้วตัวไหน
ใช่
รู้ได้ไงรู้ได้ไงรู้ได้ไง
เป็นตัวที่เคยมีสามสีมาก่อนหน้านี้
ใช่ น่ารักหมายถึงคนข้างหลังข้างหลังหรือข้างๆน่ารักหมายถึงคนข้างๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขโมยซีนเก่งมาก เรายังไม่รู้ว่าเราได้เบอร์อะไรเขาเขารันทุกตัว
ใช่หรอ
เขามีอยู่แค่ ใช่เปล่าวะ น่าจะใช่ เอ้ยร้อยตัวถ้าจะไม่ผิด
นี่ต้องตัดนี้ก่อนเดี๋ยวมันไม่ดี ไม่สีข้างล่างอีกไหม
อุ้ย
อุ้ยเป็นปอกไม้
อุ้ย อุ้ย พี่ พี่โจ๊กให้หน่อย หนักเหรอ พี่มีแรงปะเนี่ย พี่มีแรงปะ
แป๊บนึงนะ
พี่เก่งพี่พียกออกมาไม่ไหวพี่ไม่มีแรง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หนูคว่ำมันออกไว้หน่อยมือมือมันเข้าไปไม่ได้ อะไรเขารับอยู่โอเค
พี่พีทเอาไว้ไหนครับ
อ๋อเป็นโต๊ะได้ค่ะ อุ้ยมันเป็นกล่องไม้มันต้องสวยมากแน่ๆจริงๆ
ถ่ายยังพี่เก่งอ๋อเดี๋ยวรอให้มันออกไปก่อน
นี่ยัง พี่ถ่ายเลยนะ
โอเป็นเฮีย
อย่าเพิ่งสิเอาอันนี้ออกไปก่อน ยังไม่เห็น สรุปแตก เลขอะไรเลขอะไร
ไม่มีเขียน
แขวนแค่ limited
หนึ่งในร้อย
หนึ่งร้อยตัว โคตรน่ารัก โอ้ยน่ารักมากเลย น้ำลายน้ำมูกไหลแล้ว โอ้ยน่ารัก
อ่ะผมพร้อม
โชว์มากไม่ได้นะแม่กลัว TikTok ไอ้นี่
พร้อมไหม
สวยมากพี่พีทเจอเป็นเด็กอ้วนมาแล้ว น่ารักมากเลยลูก
วันนี้รูปเหมือนอ้วนมากเนาะ
ก่อนหน้านี้มันไม่มีสีมันเป็นแบบสีบอลสี สี
รู้ไหมว่าได้เบอร์อะไร
เบอร์เก้า เบอร์
เลขตัวเดียว
เบอร์เก้า
เลขหนึ่ง
โคตรโชคดี
เก้า
ได้เบอร์สี่
นี่เกือบไป
เอาได้เลขตัวเดียวอ่ะร้อยตัวได้เลขตัวเดียวนะคะ
ทำไมหน้าน้องเป็นอย่างเงี้ย
เออมันน้องมันเด็กอ้วนนะ
อ้วน
เด็กอ้วนได้เบอร์สี่อุ้ย
ชอบ หันมาดูหน่อย
อุ้ยเดี๋ยวปิดต้องปิดตาน้องอะ
เขามีแค่ร้อยตัวหรอ
ทำ limited แค่ร้อยค่ะ น่ารักมาก
ว้าว
น้องคือมอลลี่เหรอ
ใช่แล้วหนูมีแบบเนี้ย
หรือน้องคือพี่น้องของมอลลี่
แล้วหนูมีแบบเนี้ยสีอีกสามสีเก็บครบแล้วตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่าเป็นตัวที่ต้องมีโอ้ยน่ารักจังเลย โอ้ย
แม่ลองหลุดมือนะปูนเลิกเลย
น้องหน้าคล้ายๆนะ
ติดตุ๊กตา
ใครให้เหรอ
คล้ายมอลลี่
หุยเบอร์สี่อ่ะพี่เก่งบอกเขาเร็วเราได้เบอร์สี่เราเลิศอ่ะเราได้เลขตัวเดียวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
นี่ไง แล้วเลขอ่ะถ้าเกิดเลขยิ่งดีอ่ะมันมันมันไปง่ายนึกออกป่ะเวลาเขาขายราคามันสูงกว่า
ขอถ่ายรูปหน่อย อืม
เหมือนเครือยาดมมอลลี่แปลว่าอะไรเหรอ
น่ารักมากเลยอ่ะ อ่ะให้อุ้ม
ใช่ค่ะ
ได้เลขตัวเดียว
วิ เบอร์สี่นะครับ
อันนี้อยากเห็น
เมียนจิ๋วด้วยอ่ะนี่เก็บก่อน เอาเก็บก่อนปะ
เอาไม่ตั้งเหรอ ตั้งสิเพราะว่าน้องอยู่สามตัวแล้วนี่ อยู่ฝั่งนู้น
ต้องเรียน
ไม่มีที่ที่เต็ม
แน่น
โอ้น่ารักพี่อยากเอาให้น้องเห็นตามากเพราะว่า เดี๋ยวมัน เอ ไอ จับอุ้ยน้องมีจุดอะไรอย่างเงี้ย
หมุด
อันนี้ไว้ก่อนมีตัวจิ๋วอีกอันนึงน่ารักมาก เขาบอกว่าน้องเป็นเทพเจ้าแห่งโชค
วันวันนี้จะโชคดีแล้วครับ
มีอันจิ๋วด้วย
วันนี้ยอดขายเราจะถล่มทลายตั้งไว้ตรงนี้เลยค่ะ ตั้งไว้เลย
หา ก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้มาก่อน
พอเราพอเรามีตัวใหญ่แล้วพี่จุ๋ม
ตรงนั้นไง
เรามีตัวใหญ่แล้วเราก็เลยต้องมีตัวจิ๋ว
โอ้ย
อุ้ยปีกเป็นสีเป็นสีเงิน
แล้วน้องจิ๋วก็
เหมือนของเหมือนตัวใหญ่เลย
เจาะหัวเลย ทำหัวใจ
ไม่เอาเสียดายน้อง
ราคาอย่างนี้ จุ่ม
ฮะ อ๋อหนึ่งหมื่นบาท
เออ ไม่ถึง
แค่ตัวแค่นี้ประมาณเท่าไหร่
สามสิบนะ
เกือบสามพันอะ ก็หนูถึงบอกว่าถ้าหนูไม่ซื้อของเล่นหนูอาจจะรวยกับไม่เลี้ยงสัตว์ ถ้าไม่เลี้ยงสัตว์แค่ไม่เลี้ยงสัตว์ก็จะมีเงินเก็บอยู่ประมาณเดือนละสักประมาณ สามแสน
อืม
สองพันห้า
จิ๋วเกินจิ๋วแม่ไม่จิ๋วน่ารักมาก
มีอะไรแกะอีกมีอะไรแกะอีกครับ
อยากดูอะไรอีกไหม อยากดูอะไรอีกไหมอุ้ยตัวนี้โคตรน่ารักเลยเอามาเก็บก่อนเอาถุง
จุ่มเก็บให้หน่อย
มามาเอาเอากล่องมาเก็บเอง
เวลาจิ๋วมันก็จิ๋วมากเลยนะ
แล้วเดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวค่อยหาที่เอาขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวก็เอาขึ้นเลยก็ได้นะ
คือจิ๋วนี้ถ้าทำ